สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปลูกง่ายๆสไตล์ by ตัวเล็กค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ เอามาตอบคำถามสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ว่าหลังจากที่เรา ลงเพาะเมล็ดบอนชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนไวท์ลาวา บอนเลมอน ไดมอนด์เฮด หรือว่า เมล็ดแบล็คโคลอนนะคะ หรือว่า เมล็ดบอนทุกชนิดนะคะ ว่าเราหลังจากที่เราเอาลงหว่านเพาะครั้งแรก แล้วก็อบไว้เอาฝาแก้วชามุกครอบไว้หรือว่าใส่ถุงอบไว้ ระยะเวลาของการงอกเมล็ดประมาณไหน เราถึงจะเปิดฝาอบได้นะคะ วันนี้จะมาเปิดให้ดูว่า อันเนี้ยคือต้นที่ กระถางที่ตัวเล็กอะ เพาะไว้นะคะ ได้ประมาณ 10 วัน ทุกๆวันเราสามารถเปิดดูก็ได้นะคะ ว่าเขางอกแล้วหรือยังนะคะ เนี่ย เราจะ ปกติแล้วถ้าเรามีฝานะคะ เราก็เอาปิดไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาใส่ถุงครอบไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่า ต้นประมาณไหน นี่ค่ะ อันนี้คืออายุประมาณ 10 วันนะคะ 7 จริงๆการเพาะเมล็ด 7-10 วันเขาก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ อันนี้เขาคือเริ่มงอกแตกใบอ่อนเล็กๆนะคะ ถ้า เมล็ดเริ่มงอก ประมาณ 10 วัน เราก็สามารถเปิด ถุงอบ แล้วก็หรือว่าเอาฝาครอบที่เราอบไว้ออกได้นะคะ เอาออกได้เลยค่ะ นี่เมล็ดเขาจะแตกใบอ่อนๆแบบนี้ หลังจากที่เราเปิดฝาแล้วนะคะ ให้นำกระถาง ที่เราเพาะ นะคะ เอาออกรับแดดอ่อนๆในช่วงเช้า ประมาณไม่เกิน 10 โมงเช้านะคะ เพราะว่าต้นเขาจะอ่อนมาก เอาออกรับแดด หรือว่าช่วงเย็นตอนเย็นๆนะคะ อันนี้ตัวเล็กเอาวางไว้ใต้สแลนนะคะ สแลน 60% แล้วก็มี หลังคาพลาสติกใส แบบถ้าเราเอาวางแบบนี้ไม่ต้องเอาออกรับแดดนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องเก็บค่ะ สามารถวางแบบนี้ได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เนี่ย บางคนหรือบางท่านไม่ได้เปิดฝารอจนใบเขาโตขนาดเนี้ย จริงๆถ้าเราไม่เอาเปิดฝาอบ ออก ใบและลำต้นมันจะยืดนะคะ มันเวลาเราเอามาอนุบาลมันจะอนุบาลได้ยากค่ะ เพราะว่าลำต้นมันยืด ต้นมันจะเอ็นจะล้มนะคะ มันก็สามารถเน่าตายได้ง่าย แต่ถ้าเราเปิด ฝาไว้ให้ต้นรับแดดอ่อนๆ ตั้งแต่มันเริ่มงอกเนี่ย ต้นมันก็จะอวบๆนะคะ เรา ก็จะ อนุบาลแยกอนุบาลได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูว่า ต้นที่มันเราเปิดฝาไว้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็น กระบะ เมล็ดของไว้ไดมอนด์เฮดผสมลาวานะคะ อันนี้ก็คือ จะเห็นว่าเริ่มแตกใบจริงนะคะ ใบจริง ประมาณ2ใบ ถ้า มีใบประมาณ3 ถึง 4 ใบนะคะ เราถึงจะแยกอนุบาลเดี่ยวได้นะคะ อันนี้ จะสังเกตเห็นว่าต้นเขาจะไม่ยืดนะคะ ลำต้นเขาจะอวบ ถ้าเขาได้รับแดดที่เพียงพอนะคะ แล้วก็ข้อสังเกตอย่าลืม หมั่นสังเกตหน้าดินนะคะ อย่าให้หน้าดินแห้งเด็ดขาด เพราะว่าถ้าหน้าดินแห้งเนี่ย ลำต้นเขาจะแห้งตายไปด้วยนะคะ เพราะว่าบอนเนี่ยเป็นพืชที่แบบว่าชอบน้ำ ก็ให้หมั่นรักษาความชื้นของดินอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้เป็นไดมอนด์เฮดนะคะ กระบะนี้เป็นไดมอนด์เฮดที่เพาะไว้ อันนี้โรยเมล็ดแบบหนาไปหน่อยนะคะ ก็คือ น่าจะมีประมาณพันต้นได้ค่ะ กระบะนี้ ก็เริ่มทยอยที่จะแตกใบจริงนะคะ หลังจากเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่า ต้นยังอ่อน ระบบรากก็ยังอ่อนนะคะ ไม่สามารถที่จะ ดูดปุ๋ยได้เยอะๆ มันอาจลำต้นรากมันจะเน่าได้นะคะ ก็เลี้ยงแดดธรรมดาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ หลังจากเราเลี้ยงได้ ประมาณ 3-4 ใบ เดี๋ยวมาดูนะคะ เนี่ยค่ะ แตกใบ 2 ถึง 3 ใบ หรือว่า 3 ถึง 4 ใบนะคะ เราก็เอามาแยกอนุบาลในถาดหลุมแบบนี้นะคะ จนเขาเนี่ยค่ะ จนเขามีใบ 4 ใบหรือว่า 5 ใบ ต้นประมาณนี้นะคะ เราก็ย้ายมา อนุบาลลงในกระถางนะคะ ลงในกระถาง อันนี้ 4 นิ้ว นะคะ อันนี้ต้นประมาณ ตั้งแต่เริ่มเพาะถึงแยกลงกระถาง ก็ประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะคะ เราก็จะได้ต้นขนาดแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามได้ทาง Facebook นะคะ ดอกไม้พันไม้สไตล์เรานะคะ หรือว่าสนใจเมล็ดพันธุ์อยากเอาไปลองเพาะ ก็ยังสามารถ ทักมาแล้วก็ติดตามทางหน้าเฟซนะคะ จะมีลงโพสต์ขายหรือว่าเปิดจองเป็นช่วงๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การ สาธิตวิธีตัวอย่างของ ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ